นอกจากแก้เฉพาะในส่วนของตัวไวยากรณ์แล้วเนี่ยแนะนำเพิ่มเติมตามนี้เลยนะฮะ ถ้าอยากจะได้โครงสร้างที่มันสวยและคะแนนมันเยอะเนี่ยนะครับปรับตามนี้ดีกว่า จากที่เราบอกว่า because อะไรนะ because I feel bad for her ใช่ไหมที่ปรับไปตามนี้เนาะนะครับ because I feel uncomfortable knowing that she is followed by paparazzi ตามนี้สิฮะ ลองใช้โครงสร้างแบบนี้ดูนะฮะ because I feel uncomfortable knowing that ฉันรู้สึกอึดอัดฮะ กับการที่จะต้องไปรู้ว่าทำไม she's followed by paparazzi นั่นเอง รู้สึกอึดอัดที่ได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นนั่นเอง เห็นไหมโอเคนะฮะ even when she's on her private property แม้แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ฮะทำไมอยู่ในเคหสถานส่วนตัวของตัวเองนั่นเอง โอเคไหมฮะ ได้เนอะนะครับจาก sometime I บอกแล้วนะเป็น I sometimes ก็ได้นะ หรือจะใช้เป็นคำว่า often ก็ได้ความหมายคล้ายๆกัน โอเคนะครับได้นะไปต่อเลย ประเด็นที่ 13 เลยฮะ ที่เราเขียนมานะครับ imagine you are at your house ที่จะอ่านแล้วนะมันเหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ
พวกนี้ทำให้เราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple